สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่เป็นผลการออกรางวัลหวยลาว หวยลาวพัฒนาประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก หนึ่งหก หนึ่งหก รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก หกเจ็ดเจ็ด หกเจ็ดเจ็ด รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออก เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ดเจ็ด เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ดเจ็ด นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยลาว หวยลาวพัฒนาประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยลาวพัฒนาได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ได้ด้วยจ้า ซับตะไคร้กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยลาว หวยลาวพัฒนาใหม่ ในมือหนัก สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า